ในสายตาสั้น 650 นะครับ ทั้งสองข้างเลย เรียกว่าถ้าไม่มีแว่นเนี่ยโอ้โห เหมือนค้างคาวเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องสายตาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยในอาชีพของผม เพราะว่าทั้งทำงานเนี่ยต้องตรวจคนไข้ใช่ไหมครับ ก็ต้องดูทั้งเรื่องผิวนะครับ ทั้งดูแล้วก็ทำผ่าตัดทำหัตถการต่างๆเลเซอร์ทั้งนี้ต้องใช้ตาทั้งนั้นเลย ถ้าหากว่าสายตาผมไม่ดีแล้วก็ไม่มีแว่น ไม่มีคอนแทคเลนส์ช่วยเนี่ยโอ้โหป่านนี้ผมคงไม่สามารถประกอบอาชีพได้แน่ๆครับ สะท้อนไปถึงนะครับคนที่เขาด้อยโอกาสนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้รับการรักษานะครับด้วยแว่นสายตาเนี่ยชีวิตเนี่ยก็คงจะลำบากมากแน่ๆเลยล่ะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันทำบุญทำกุศลกันดีกว่า ผมว่าเรื่องสายตาเนี่ยเป็นการมอบโอกาสให้กับชีวิตของคนเลยนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆครับที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน ถ้าหากเราให้เขาเนี่ยนะครับมีสายตาที่เฉียบคม และก็ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้อย่างดีแล้ว ไม่แน่นะครับเราอาจจะมีบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติในอนาคตก็ได้ครับ